일,
วัน
월,
เดือน
년,
ปี
오늘,
วันนี้
내일,
พรุ่งนี้
어제,
เมื่อวาน
그제,
เมื่อวานซืน
하루,
หนึ่งวัน
이틀,
สองวัน
사흘,
สามวัน
전날,
วันก่อน
요즘.
ช่วงนี้